สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับอยู่กับงานซ่อมแบตเตอรี่ลิเธียมกันบ้างนะครับหลังจากอยู่กับงานซ่อม Inverter มากันตลอดเลยนะครับเคสนี้นะครับหากใครกำลังศึกษาเรื่องแบตเตอรี่ลิเธียมอยู่นะครับดูไว้เลยคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับเคสนี้ลูกค้าส่งแบตเตอรี่ แพ็คระบบ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ NMC มาให้เช็คนะครับบอกว่ามันชาร์จไม่เข้าเปิดกับ Inverter ก็ไม่ได้หลังจากที่เช็คแรงดันดูแล้วนะครับ เช็คแบบไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส เลยนะเช็คแบตอย่างเดียวแรงดันแบตโดยรวมอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบสี่ โวลต์เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเช็คให้ดูว่าจริงไหมนะ อ่า ดูไว้เลยนะครับใครกำลังศึกษาแบตเตอรี่หรือคิดจะ ประกอบแบตเตอรี่ใช้เองอยู่นะครับ นี่ แรงดันโดยรวมนะครับโดยไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส มีแค่ ยี่สิบสี่ โวลต์แบตประกอบแบบเซต สี่สิบแปด โวลต์แต่วัดแบตได้แค่ ยี่สิบสี่ โวลต์มีอะไรผิดปกติแน่นอนอาจจะมีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเสื่อมนะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูนะ อ่าซึ่งผมวัดดูแล้วแหละนะครับมันเสื่อมทุกเซลล์เลยนะครับเป็นยังไงเดี๋ยววัดให้ดู อ่าผมจะใช้เครื่องวัดความต้านทานและก็แรงดันของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แรงดันแต่ละเซลล์มีแรงดันเซลล์แรกเนี่ยนะครับวัดเซลล์แรกนะเซลล์เดียวเลย แรงดันอยู่แค่ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์อ่าเห็นอะไรไหมแบต NMC นะครับแรงดันต่ำสุดของแบตเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า สาม โวลต์หรือเต็มที่เลย สองจุดแปด ถ้าต่ำกว่านั้นนะครับถ้าต่ำกว่านั้นแล้วต่ำยาวๆเลยต่ำแบบแช่ยาวแบบนี้มันจะทำให้เซลล์แบตนั้นๆเสื่อมถาวรอย่างเคสนี้นะครับผมไล่วัดดูแล้วแบตทุกลูกเนี่ยนะครับวัดเซลล์ที่สองให้ดูเลยแล้วกันแบตทุกลูกมีแรงดันประมาณหนึ่งโวลต์กว่าๆเท่านั้นเองเห็นไหม แบตเหลือโวลต์กว่าๆเนี่ยอันนี้คือเข้าขั้นเสื่อมถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับมันเป็นแรงดันวิกฤตเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมหนึ่งโวลต์กว่าๆนะครับบางคนนะครับเคยเห็นในคลิปคนอื่นผมไม่ก้าวล่วงนะอ่าแบตต่ำศูนย์โวลต์แล้วเอามาปลุกเอามาดันกระแสชาร์จเข้าไปก็มีนะครับบางคนทำให้ใช้งานได้ต่อบางคน ทำให้ใช้งานต่อไม่ได้เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับถ้าแบตพวกนี้แรงดันมันต่ำกว่าจุดวิกฤตของมันมาแล้วแบตแต่ละชนิดเขาจะมี Data Sheet บอกไว้อยู่ว่าแรงดันวิกฤตแรงดันเสื่อมถาวรมันต่ำสุดได้กี่โวลต์อย่าง NMC ต่ำสุดได้ สามจุดศูนย์ โวลต์หรือประมาณ สองจุดแปด ก็แล้วแต่ถ้าต่ำกว่านั้นนะครับแบตจะเสียอ่าแบตจะเสียคุณภาพทางเคมีไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะเสียคุณสมบัติทางเคมีไปเรียบร้อยมันจะเป็นการเสื่อมถาวรนะครับการปลุกขึ้นมาใช้งานต่อก็อาจจะทำได้แต่คุณสมบัติทางเคมีมันจะเสียไปความจุอาจจะไม่ได้เท่าเดิมนะครับ ความจุอาจจะไม่ได้เท่าเดิม แล้วก็จะเสียคุณสมบัติการคุมโวลต์พูดง่ายๆ เมื่อเอามันอนุกรมกันแล้ว เวลาชาร์จอนุกรมกันชาร์จเข้าไปเนี่ยแรงดันแต่ละเซลล์มันอาจจะขึ้นไม่เท่ากันนะครับ มันอาจจะขึ้นไม่เท่ากัน มันขึ้นอยู่กับความต้านทานภายในของแบตด้วย เดี๋ยวผมพูดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเอามาอนุกรมกันนะครับ ฝืนชาร์จเข้าไปแรงดันแต่ละเซลล์อาจจะไม่เท่ากันนะครับ balance เซลล์ไม่ได้ เพราะคุณสมบัติทางเคมีมันอาจจะแปรเปลี่ยนไปแล้วนั่นเอง ทำให้ถ้าเรายังฝืนใช้นะครับ โอกาสที่ บี เอ็ม เอส มันจะตัดเนี่ย บางทีชาร์จยังไม่เต็มเลยตัดแล้ว บางทีอีกเซลล์หนึ่งเต็ม อีกเซลล์หนึ่งยังไม่เต็มตัดแล้วอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้ บี เอ็ม เอส ตัดบ่อย ทำให้ระบบมีปัญหาได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าแบตใครเสื่อมถาวรเนี่ย โดยปกติแล้ว ผมก็จะไม่แนะนำให้ใช้ต่อนะครับ แต่อย่างเคสนี้ผมวัดดูความต้านทานภายในของแบตแล้ว ความต้านทานภายในของแบตยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิโอห์มนะครับ อย่างเซลล์นี้นะ หนึ่งจุดห้า มิลลิโอห์ม ซึ่งความต้านทานภายในเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ ผมก็เลยจะลองทดสอบนะครับ ชาร์จแบบไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส ให้ลูกค้าก่อน เพราะว่าแบตต่ำแบบนี้ชาร์จผ่าน บี เอ็ม เอส ไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะลองอัดประจุชาร์จ อนุกรมชาร์จดูก่อน ถ้าอนุกรมชาร์จแล้วมีแววว่าแรงดันขึ้นไม่เท่ากัน หรือแรงดันไม่ดีเนี่ย ก็อาจจะจำเป็นต้องชาร์จทีละเซลล์ชาร์จทีละเซลล์ให้ลูกค้าดูว่ามันจะฟื้นไหมนะครับอ่าถ้าฟื้นก็อาจจะแนะนำให้ลูกค้าเอาไปใช้งานแบบเป็นตัวเสริมนะครับ ถึงแม้ผมจะทำให้มันฟื้นได้นะ ผมก็จะแนะนำให้ใช้เป็นตัวเสริม ไม่แนะนำให้ใช้เป็นตัวหลัก เพราะว่าคุณสมบัติทางเคมีผมเชื่อว่ามันน่าจะเสื่อมไปแล้วนะครับทำให้ความจุและค่าแรงดันมันเป็นอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือมันจะสวิงมันไม่นิ่ง มันเสียคุณสมบัติไปแล้วนะครับอ่าก็ ดูไว้นะครับสำหรับใครที่ถ้าเสื่อมแบตเสื่อมแรงดันต่ำอย่างเงี้ยมันเอากลับไปใช้งานได้ไหมก็ให้พิจารณาทั้งแรงดันและก็ค่าความต้านทานภายในนะครับ ความต้านทานภายในอยู่ที่หนึ่งมิลลิโอห์มกว่าๆอย่างเงี้ยมันก็ยังถือว่าน่าจะยังพอ กระตุ้นชาร์จขึ้นมาได้ถึงแม้มันจะเสียคุณสมบัติทางเคมีไปบ้างแล้วบางส่วนก็ตามนะครับ อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องคุยกับลูกค้าก่อนว่าอ่าจะจะจะเก็บไว้ใช้ต่อไหมนะครับโดยที่จริงผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ต่อแต่ถ้าเสียดายนะครับแบตมันแพงเสียดายก็อ่าถ้าลูกค้าอ่าอยากจะเก็บไว้ใช้ประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆก็อาจจะลองชาร์จให้ลูกค้าไปนะครับนี่ หนึ่งจุดเก้า โวลต์แต่ละเซลล์เนี่ยวัดแรงดันดูแล้วไม่เกินสองโวลต์ไม่ถึงสองโวลต์สักเซลล์เลยนี่อยู่แค่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด โวลต์แค่นั้นเองนะครับแรงดันต่ำขนาดนี้ เซลล์มันเสื่อมไปแล้วเรียบร้อยนะครับอยู่ที่ว่าเราจะฝืนปลุกมันขึ้นมาใช้งานไหมนะครับนะ ถ้าเป็นการทดสอบทดลองเนี่ยถ้าเป็นงาน ดี ไอ วาย งานทดลองงานวิจัยเนี่ยเราก็อาจจะลองทดสอบชาร์จดูว่ามันจะฟื้นไหมและฟื้นมาความจุมันจะเหลือที่เท่าไหร่ก็อาจจะอาจจะพอทำได้แต่ถ้าเป็นงานอย่างงานทำให้ลูกค้าอย่างเงี้ยอย่างลูกค้าส่งมาเนี่ยเอามาให้ผมทำให้ผมปลุกให้เกิดว่าผมทำแล้ว เกิดเอาลูกค้าเอาไปใช้ต่อแล้วมีปัญหายิ่งเป็นแบต NMC ด้วยเกิดเซลล์บวมเซลล์ ระเบิดไฟลุกขึ้นมาอันนั้นมันก็จะเป็นงานที่ หนักหนาขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วนะครับงานทำใช้เองกับงานทำให้ลูกค้าเนี่ยมันคนละอย่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูในทั้งสองมุมมองทั้งมุมมองของลูกค้าที่ทำใช้เองว่าคุ้มไหมที่จะทำและก็ในมุมมองของช่างหรือคนที่คิดจะรับทำแบตลิเธียมด้วยนะครับว่าคุณรับความเสี่ยงได้ไหมที่จะปลุกผีแบตลิเธียมแบบนี้แล้วส่งให้ลูกค้าใช้งานเกิดไฟไหม้บ้านเนี่ยคุณรับผิดชอบไหวไหมอันเนี้ยคุณก็ต้องตอบตัวเองด้วยนะครับสำหรับสมาชิกเพื่อนช่างหรือคนที่กำลังคิดอยากจะทำแบตนะถ้าเอาถ้าเอาความคิดส่วนตัวเลยนะครับเอาความคิดส่วนตัวผมเลยผมไม่แนะนำให้ใช้ต่อนะแบตชุดนี้นะครับไม่คุ้ม แล้วก็ค่อนข้างเสี่ยงนะถ้าเอาความคิดส่วนตัวแต่ถ้ามองเรื่องความประหยัดงบอ่ะอันนั้นก็ว่ากันอีกแบบหนึ่งนะครับเรื่องประหยัดเนี่ยบวมแค่ไหนก็ฝืนใช้กันต่อนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ปัจจัยอะไรเยอะมากมายนะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะครับคลิปคลิปนี้ก็ไม่ได้ชี้ชัดก็ เอามาพูดคุยกันเอามาแนะนำเป็นแนวทางนะครับว่าจะใช้ต่อไหมจะกระตุ้นขึ้นมาใช้ไหมหรือหรือทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่ามันเสื่อมถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองเอาไปตัดสินใจกันดูนะครับโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ